อะไรลูก อะไร นั่นอะไร ไหนมาดูดิขอดูดิ อะไรลูก หืม นี่มันตัวอะไร ตัวอะไร
ตัว
ของใครลูก
ใคร
ของใครของยี่หวาคืนยี่หวาเร็ว คืนพี่ยี่หวายี่หวาคืน น้องเอามาคืนนะ ใช่ไหมใช่ของยี่หวาป่ะ
ใช่
อืมของยี่หวาใช่ไหม
หวา
น้องเอามาคืนแล้ว
หวา
หวาของหวา
หวา
ของหวา
หวา หวา หวา
ของหวานะลูก
หวา หวา
อืม
หวา
นั่นอะไรของหวาเหมือนกันใช่ไหม ใช่ของหวาไหม ไม่ใช่ของหวาใช่ไหมนั้น
บึ้นบึ้นบึ้น
อ่าบึ้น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 
ปีปีปี เปล่า สี่
เล่นอะไรลูก เล่นอะไร อืม
บึ้นบึ้น
บึนบึนบึนรถใช่ไหมลูก ขับรถ
ปีปี
ไหนคนขับรถดูหน้าคนขับรถดิ ดูหน้าคนขับรถดิ ดูหน้าคนขับรถ
ปีปีปี ปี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 